มึงเออเยอะมึงเออเยอะ อ้าวยุม
เออเยี่ยมมากหมอ
ลุมเหรอ น่าเกลียดจิมว่ะ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เขามีสูตรเขามีสูตร
สูตรที่อะไร สูตรที่อะไร สูตรที่อะไรอ้าวเฮีย
ฟุกครับฟุก
อ้าวน่าจริงเนี่ย
มึงอยู่ไหนไว้ต้น
ทิ้งปืนเล่นหน่อยสิ
อะไรเหรอ
ผม ไม่คงไม่ได้ โอ้เสียงดังมากครับ เฮ้ยมันมาแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นอ้าว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ้าว1-4ดิสัส เบิร์นหัวล่ะ ตายตายตาย
โอ้ ลาปิดาก้อนเหรอ
เราปิด เอาเราซุ่มบ้างครับอะไรเนี้ยครับ เอาเอาเอามึงทำอะไร มึงทำใหญ่
เออ แหลกครับแหลก
อ้าวเฮียฟูรี่ เฮีย ฟูรี่มาว่ะ มาว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
<laughs>
มึงรู้มา
เออแหลกมาก โอ้ ไม่ไหว
อุ้ย อย่าซุ่มดิอย่าซุ่มแน่จริงอ่ะ มึงอย่าซุ่ม
โอ้แหลกมาก โอ้ เล่นไม่หนุกเลยครับ
ตายไปตายไป ความแพ้แพ้ไป
ของจริงกำลังมาครับของจริงกำลังมา
กูเสียงหน้าเสียงหลังด้วยว่ะ เดี๋ยวกูซุ่มบ้าง
ฐาน
ทันเหรอ
มาดิมาดิ แกหัวแตก อ้าวปืนเป็นเหี้ยอะไรทำไมไม่ขึ้นมา อุ้ยปืนเหี้ยไม่ขึ้นว่ะ
เกือบตายครับโอ้โห
เปลี่ยนเหี้ยอะไรวะ
โอ้สับ กากแม่งหาย
เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
ถ้าไม่กากนะเดี๋ยวมึงโดน
กูเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงปืนแรงเหรอ ปืนได้ข่าวว่าปืนแรง
หาขึ้นก่อนครับ
ไอ้เหี้ย โคโยตี้ ไอ้เหี้ยโคโยตี้อ้าว
ฟุกครับฟุก
ต่อไปเล่นโซโลนะ รวมพลคนเน็ตครับไม่ต้องคิดมาก
คนเครื่องแดก ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับ
อ้าว
กูมาแล้ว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 
มาตอนไหนมาตอนไหนวะ เน็ตก็ไม่ค่อยดีเฉยๆ
ยิงมันดิ เออ อ้าว โอ้ย นึกว่าตายแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว
กูตอดไอ้เหี้ยกูกำลังตอดเลย พวกมึงสองคนรู้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ ใหญ่หนึ่งหนึ่งนะมึง
กูแหลกกูแหลก
อะไร
อ้า
อะไร
ไม่ถึงเจอกูวะ แหลกมากครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเหี้ย กูลืมไปว่าสไนว่ะ เดี๋ยวกูจะลองเล่นสไนบ้าง เอาเหี้ยอะไร เอา
พอดี หลงยิงไปหน่อย เออ ว่าแล้ว
เอายิงไม่ตายว่ะ
ตอนไหนจะเกม
มาดิมาดิ
เหรียญ20
สงครามเรือครับขนาดนี้
กระจกเลขสิว่ากูพูดเชื่อ
เอา เน็ตกูว่ะ
โอ
อยู่ดีก็ตาย
้ no
เน็ตกูเลย ทำไงได้
ทำไมถึงแหลกแบบนี้
อ่ะ
เป็นไง ผมฟุกครับ
เน็ตมึงเฮ้ยเน็ตมึงดีกว่าเฉย
กูแหลกแล้ว
มึงอยู่ไหน
ตรงทางแน่ไว้
โอ้
ไปย้ายโรงเรียนไป
เอาเกมเลย กูเปลี่ยนปืนแล้ว กูแหลกกูว่าแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงตาย
ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยมายิงกูเหรอ ใกล้เกรียมแล้ว เอาแตกไป บ่ฮู้บ่ฮู้ บ่ฮู้ ว่าจะโดนแล้ว อาภัยนะครับ ในกูเอออ้าวโอ้ย ในกูเฉย
โซหกโซหก
ๆเจอแล้ว เจอแล้วอ้าว เน็ตกูเออเฉยๆ ถ้าเน็ตไม่เออชนะแล้ว ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
เอาละครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้
อ้าว